สวัสดีครับ ผมนายสิงหา วันนี้อยู่กับเกม Spellcaster University เรามาดูกันว่าเป็นไง ผมเคยเล่นจบมาแล้วรอบหนึ่ง เลยจะเล่นในโหมดที่ยากกว่าอย่าง Art Mage ความยาวเอาเป็น Normal แล้วก็เพิ่มโหมด Challenger เข้าไป จะได้ปลดล็อกของเพิ่ม รูปที่ random มาทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่อง The Lord of the Ring เลยตั้งชื่อว่าโรงเรียนพันธมิตรแห่งแหวนขึ้นมา สถานที่แรกที่จะตั้งโรงเรียนที่เหมาะๆก็มีทะเลสาบกับ Forest เพราะอีเวนต์ค่อนข้างง่าย ผมเลยตัดสินใจตั้งใน Forest เรามาดูรายละเอียดกัน map Forest นักเรียนจะจนกว่าที่อื่น นักเรียนส่วนใหญ่เป็น werewolf มี troll โบราณคอยสร้างปัญหา สถานที่สร้างมีขนาดใหญ่ ลุย ทุกๆด่านจะมีอีเวนต์เริ่มต้นเป็นของตัวเอง ป้อมปราการซิลิแวน ป่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักร รู้กันว่ามีต้นไม้ใหญ่หลายพันปี พวกเราจะตั้งรกรากที่นี่ พวกเอลฟ์อาศัยอยู่ในป่านี้ แต่ทุกคนรู้ว่าเอลฟ์ไม่มีอยู่จริง ประชากรท้องถิ่นอยู่กันอย่างเรียบง่ายกว่าที่อื่นในอาณาจักร อย่าคาดหวังในนักเรียนบ้านรวย สถานที่นี้เต็มไปด้วยสัตว์เวทมนต์ จะได้สเตเบอร์กับฟอน พวกเราต้องการทอง เพราะนักเรียนแถวนี้จน จะได้เงินเก้าร้อยพวกเราทำทุกอย่างด้วยกำลังของเรา เพื่อทำให้นักเรียนของเรามีอนาคตที่สวยงาม จะได้ Counselor Office กับ Trophy Case ตัวเลือกแรกเป็นตัวเลือกเริ่มต้นที่ดี เราได้ห้องเรียนสายธรรมชาติ และยังได้สัตว์เลี้ยงที่ลดความต้องการของอาจารย์ได้อีก ส่วนตัวเลือกที่สอง ได้เงินเก้าร้อยบาท เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องมาสุ่มการ์ดทั่วไปด้วยตัวเอง สองถึงสาม ใบ ตัวเลือกที่สามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าห้องทั้งสองห้องเนี่ยจะดีได้ก็ต่อเมื่อโรงเรียนเราพร้อมในระดับหนึ่งก่อน ผมเลยเลือกตัวเลือกแรก เรามาดูตัวบ้านกันตัวผมชอบเลือกความสามารถบ้านให้แต่ละบ้านเรียนเก่งแค่สายเดียวไปเลย แต่ตารางเรียนจะให้เรียนสองสาย จะได้เก่งสายหนึ่งอีกสายเป็นตัวเสริม โอเค ชุดแรกมาถึงโรงเรียนแล้ว เรามา มาถึงก็มานั่งกินข้าว เกมนี้จะมี Event Welcome สามอัน อันนี้คืออันแรก ชาวบ้านมาทักทาย สวัสดี พวกเราอาศัยอยู่แถวนี้ พวกเราไม่ชอบปัญหา และพวกเราไม่ชอบคนแปลกหน้า พวกนายมาทำอะไรที่นี่ ไม่ต้องกังวล พวกเราสอนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะตามกฎของโบสถ์แห่งแสงจะได้แสง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มานา ความสัมพันธ์กับโบสถ์ลดสิบ ความสัมพันธ์กับชาวบ้านบวกสิบ อันต่อมา ไม่ต้องกังวล โรงเรียนของเราหลักๆ ฝึกเวทมนต์ให้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการรักษาสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม ได้ธรรมชาติ หนึ่งร้อยสิบ มานา ความสัมพันธ์กับชาวบ้านบวกห้า อันต่อมา ไม่ต้องกังวล โรงเรียนของเราหลักๆ ฝึกนักเวทเกี่ยวกับ Necromancer และการอัญเชิญปีศาจที่ทรงพลัง ได้ Shadow หนึ่งร้อยสี่สิบ มานา ความสัมพันธ์กับชาวบ้านลบยี่สิบ ความสัมพันธ์กับจอมมารบวกห้า อีเวนต์ Welcome อันที่สอง กิลด์นักผจญภัยมาทักทายฉันมีเวลาว่างระหว่างฆ่าโทสองตนเพื่อมาทักทาย การเปิดโรงเรียนเวทมนต์ใหม่เป็นข่าวดีเสมอกับกิลด์นักผจญภัย พวกนายสอนเวทมนต์อะไร ตัวเลือกแรก เหล่านักเวทผู้รักษาผู้คน พวกเรามักขาด healer ที่ดี ตัวเลือกนี้จะได้ของเกี่ยวกับการรักษา ต่อไป นักเวทที่ทำลายล้างทุกอย่าง ความช่วยเหลือที่ขาดไม่ได้กับการจู่โจมครั้งต่อไปของคุณ ตัวเลือกนี้จะได้ของเกี่ยวกับสาย Arcana อันต่อไปก็นักเวทที่เคยใช้เครื่องประดับเวทมนต์ ตัวเลือกนี้จะได้ของเกี่ยวกับสายปรุงยา อีเวนต์ Welcome อันสุดท้าย ราชวงศ์มาทักทาย อ่าโรงเรียนใหม่สำหรับอาณาจักรของข้า เก่งมาก เยี่ยมมาก และข้าพร้อมที่จะช่วยเจ้า เพราะข้าเป็นราชาที่ยุติธรรมและใจกว้าง ข้าจะทำอะไรให้เจ้าได้บ้าง ตัวเลือกแรก โรงเรียนของเราต้องการทุนเพิ่ม ได้เงิน สองร้อยโก ตัวเลือกต่อไป การช่วยเหลือจากสถาปนิกราชวงศ์น่าจะมีประโยชน์กับการสร้างห้องชั้นสูง จะได้จั่วการ์ดห้องสามใบเลือกหนึ่ง เรามาดูกฎโรงเรียนที่ผมใช้ในช่วงแรกกัน ช่วงแรกผมจะให้นักเรียนเข้ามาเรียนฟรี แล้วก็ห้องนอนกับห้องอาหารให้จ่ายเงินก่อน เพราะจะให้นักเรียนมาเรียนให้ได้เยอะที่สุด จะได้ทั้งเงินกับมานาใช้งาน ผู้ชมลองเอาไปปรับตามที่ชอบดูนะครับ สักพักอีเวนต์ประจำด่านก็จะมา ของด่าน Forest ก็คือ คนหลับลึกโทป่าขนาดใหญ่ หลับไหลมาเป็นล้านปี แต่การมาของเราได้รบกวนการนอนของเขา ถ้าค่าความสัมพันธ์กับโทดิ่งลงถึงลบหนึ่งร้อย เขาจะตื่นขึ้นและไม่มีความสุข โอ้ ไอ้นั่นมันใหญ่มาก หลักๆก็คืออย่าให้ค่าความสัมพันธ์ถึงลบหนึ่งร้อย ไม่งั้นจะเกิดอีเวนต์ The Awakening มีมนุษย์ในป่าของข้า นี่คือเหตุผลที่ข้านอนไม่สบาย ออกไล่ผู้บุกรุกเหล่านี้ในระหว่างที่ข้าจะกลับไปนอน ขอให้หลับฝันดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะโดนออกสิบสองตัวมาถล่มโรงเรียน น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีแน่นอน ในส่วนของการเลือกอาจารย์ ผมจะเลือกจากความฉลาดเป็นหลัก แล้วค่อยมาดูข้อดีข้อเสีย แต่จะมีบางห้องที่ผมจะเลือกจากอย่างอื่น อย่างห้องภารโรงที่ผมอยากได้คนที่เดินไว จะได้เดินทำความสะอาดได้เร็วขึ้น ในแต่ละด่านจะมีภารกิจให้ทำสามอัน ภารกิจหลักแรกก็คือ อนาคตที่สดใส มันถึงเวลาสร้างเป้าหมายการสอนที่เฉพาะเจาะจง เราควรจัดหลักสูตรเพื่อให้นักเรียนของเรามีอนาคตที่ดี หลักสูตรอะไรที่คุณจะจัดทำ ตัวเลือกก็จะบอกจำนวนเป้าหมายกับสายวิชาที่ต้องเรียน ยิ่งจำนวนยิ่งเยอะยิ่งง่าย แต่ถ้าห้องมีพร้อมก็ควรจะทำอันที่ยากกว่า เพราะอาชีพที่ทำยากส่วนใหญ่จะมีผลดีกับด่านต่อไป ภารกิจหลักอันที่สอง ความพิเศษของโรงเรียน โรงเรียนที่น่านับถือทุกที่ต้องการวิชาพิเศษที่พวกเขาเชี่ยวชาญ มันเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าต้องการการยอมรับในระดับสากล ภารกิจนี้ต้องการให้เราผลิตมานา หกพัน มานา จากสายสายหนึ่ง มีสี่ตัวเลือกให้เลือก อาเคนา แสง ปรุงยา ธรรมชาติ ภารกิจที่สามจะมีหลายตัวเลือก และบางด่านก็จะมีภารกิจเฉพาะ พ่อค้าทอง กิลด์พ่อค้าสนใจในมหาลัยของคุณ พวกเราอาจจะสนับสนุนการเงินของคุณ ถ้าคุณมั่นใจว่ามหาลัยของคุณจะทำกำไรได้ เป้าหมายของคุณคือการเก็บเงินให้ได้ หนึ่งหมื่น โก อันแรกทำสัญญาได้เงิน สองร้อย โก ได้ภารกิจเก็บเงิน หนึ่งหมื่น โก อันที่สองไม่ทำสัญญา แต่ได้ค่าชื่อเสียง ห้า แล้วต้องทำภารกิจอันอื่น ปกติผมจะเลือกภารกิจพ่อค้า เพราะภารกิจเนี่ยง่ายสุดแล้ว นักเรียนที่เรียนจบชุดแรกผมก็จะพยายามสุ่มหาอาชีพที่มันดีกว่าเดิม โดยดูจากกรอบทางขวาว่ามีโอกาสได้อะไรบ้าง ตลอดทั้งด่านก็จะเกิดอีเวนต์โทรมาคอยก่อกวนเรา สลึมสลือ การบิดตัวของโทยักษ์ระวังให้ดี ตัวเลือกแรกเขากำลังจะตื่น ค่าความสัมพันธ์กับโทลดลง สามสิบ ตัวเลือกต่อไป เวทนอนหลับน่าจะชะลอเวลาได้ เสียอาเคน่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มานา ค่าความสัมพันธ์กับโทลดลง สิบ ในด่านนี้เราควรจะเตรียมอาเคน่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มานาตลอดเวลา ในด่าน Forest Map ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถติดต่อกับโทยักษ์ได้ด้วย ตัวเลือกก็จะมีหนีก่อน ตอนนี้น่าจะปลอดภัย เป็นการจบการสนทนา ตัวเลือกต่อไป นั่นเพชรใช่ไหมที่อยู่บนตัว ค่าความสัมพันธ์กับโทลดลง ยี่สิบ ได้เงิน สี่ร้อย โก อันต่อไป รักษาความกลมกลืนของป่า น่าจะช่วยให้เขาหลับสบายมากขึ้น ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เสียธรรมชาติ สองร้อย มานา ได้ชื่อเสียง สอง ศิลปะแห่งความฝันเป็นสิ่งที่โรงเรียนเราถนัด ต้องมีห้องนอนแบบ private สี่ ห้องนอน ค่าความสัมพันธ์กับโทเพิ่ม สิบ ช่วงแรกถ้ามีมานาธรรมชาติเยอะ มาเพิ่มชื่อเสียงก็ดี นักเรียนจะได้มีเยอะขึ้น สภาพโรงเรียนของผมตอนกลางเกมก็หน้าตาจะประมาณนี้ นักเรียนชุดที่สองเรียนจบแล้ว เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาหน่อยจะได้ดูไม่น่าเบื่อ มีคนตาย what the fuck ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังจะโดนอีกเหรอ Anarchy Logo นักเรียนอายุยังน้อยยังอยู่ในวัยต่อต้านสินะ
いらっしゃいませ。
ภารกิจลุยดันมาถึงแล้ว dungeon สำหรับกิล เฮ้ นาย ฉันอยากคุยกับนาย ฉันกับคนอื่นที่กิลเจอ dungeon บางแห่งที่น่าสำรวจ ประเด็นคือคนของเรามีน้อยลง ฉันเลยมาถามให้นายสำรวจหนึ่งในนั้นให้พวกเรา นายเก็บสมบัติไปได้เลย แล้วเราดีใจที่รู้ว่าภูมิภาคนี้ได้กำจัดความชั่วร้ายที่ถูกกลืนกิน ตัวเลือกแรกนะครับ โอเค แต่พวกเราอยากได้สถานที่เล็กๆที่ไม่ทะเยอทะยาน ไปลุยท่อน้ำโบราณ ต่อไปยอดเยี่ยม ถ้าคุณเจอสถานที่ที่ลิงก์กับเวทมนต์ ฉันจะส่งนักเรียนที่ดีที่สุดไปที่นั่น ไปลุยหอเวทมนต์ อันต่อไป ทำไมจะปฏิเสธล่ะ มันเป็นโอกาสที่ดีที่นักเรียนของเราจะได้สูดอากาศบ้าง ไปลุยถ้ำภูเขาสีเทา อันสุดท้าย อันที่จริงเรากำลังมุ่งมั่นกับการจัดการงบประมาณของโรงเรียน ได้เงิน สองพัน โก ด่าน forest นี้จะมาลุยท่อน้ำกัน เวลา set up ทีมปกติของผมจะ set up ให้นักเรียนข้างหน้าเป็นตัวแท้งสองตัว โดยมีหน้าที่แจกเกราะให้กับคนอื่น แล้วด้านหลังให้มี damage หมู่ตัวหนึ่ง อีกตัวเป็น damage เดี่ยวแบบตีแรงขึ้นเรื่อยๆตามจำนวน turn ตัวแท้งก็คือนักเรียนสายแสงสว่าง ยิ่งมีธรรมชาติด้วยก็จะ heal ทีมได้ด้วย ส่วนตัว damage จะเป็นนักเรียนสาย arcana ส่วนตัว damage ที่ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือนักเรียนสายธรรมชาติ แต่ละ dungeon จะมีศัตรูที่เฉพาะทางต่างกัน คุณลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ หลักๆตอนลุยผมก็จะเลือกตัวเลือกที่ผมว่ายังไหว และได้ของที่ยังขาดอยู่ ถ้ารู้สึกลุยไปต่อไม่ไหวก็ควรจะออกจาก dungeon ด่านแรกๆผมจะลุยไปไม่ไกลมากเพราะนักเรียนยังไม่เก่ง พอกลางๆเกมผมจะคัดเฉพาะนักเรียนที่ฉลาดระดับหนึ่ง เพราะโรงเรียนเรารับนักเรียนได้แค่จำนวนหนึ่งตามค่าชื่อเสียงเรา เนื่องจากกลางเกมแล้วแต่ผมยังทำ quest อนาคตของนักเรียนไม่ได้สักคนหนึ่ง เลยต้องมาจัดสายตารางเรียนใหม่ แล้วก็มาแก้กฎให้นักเรียนเรียนหนักขึ้น ผู้ชมลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้ามีเวลามากพอเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับจอมมารเป็นตัวเลือกที่ไม่เลว เพราะความสัมพันธ์ถ้าถึง เจ็ดสิบห้า จะลดความเร็วของการมาของจอมมารได้ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาจะมีอีกเทคนิคนึงที่ไว้ใช้ยืดเวลาได้ ในวิดีโอช่วงท้ายๆจะมีบอกอยู่ ของสวมใส่บางอันเพิ่มมานาเป็นตัวเลือกที่ดี พยายามอัปเกรดห้องเรียนให้ได้มากที่สุด ส่วนผสมยาเก็บได้แค่สามชิ้นต่อประเภท ขายทิ้งบางส่วนจะได้เงินหรือมานากลับมา ตอนใกล้จะจบด่านโรงเรียนผมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ วิธีในการยืดเวลาที่ผมใช้ก็คือการสานความสัมพันธ์กับราชวงศ์ เพราะราชวงศ์มีตัวเลือกในการลดค่าความแข็งแกร่งของจอมมารอยู่ ถ้านักเรียนของคุณเรียนในสายที่ตรงกับภารกิจและระดับถึง ตัวเกมจะบังคับให้ยอมรับอนาคตของนักเรียน แบบของผม ผมเลือก quest เป็น Gladiator ความเป็นไปได้ของอนาคตทุกอย่างก็เลยจะกลายเป็นศูนย์ อันนี้เป็นตอนที่ผมใช้ความสามารถยืดเวลา ผู้ชมลองดูหลอดด้านบนจะเห็นว่าลดไปเยอะมาก ตอนจบด่านผมแนะนำให้โลอนาคตให้ได้เกี่ยวกับที่บวกเปอร์เซ็นต์ความสามารถจะมีประโยชน์ในด่านต่อๆไป ก็จบประมาณนี้ ถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้ผมขอขอบคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ